10 item สำคัญสำหรับอุปกรณ์เสริมสกูตเตอร์ไฟฟ้ามีอะไรบ้างไปดูกัน สวัสดีครับ Tool for You สกูตเตอร์ไฟฟ้ากลับมาอีกครั้งนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับอุปกรณ์เสริมอุปกรณ์แต่งนะครับที่ใช้ร่วมกับสกูตเตอร์ไฟฟ้า อย่างที่เห็นข้างหน้าอันนี้จะเป็นตัวอย่างเนาะที่ผมแต่งขึ้นมานะครับก็จะเป็นเจ้าตัว Sealup นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น Q5 นะครับอันนี้แต่งมาให้ดูนะครับว่าแต่งแบบเต็ม full option เนี่ย แล้วได้เต็มคันเนี่ยประกอบไปด้วยอุปกรณ์เสริมอะไรบ้างนะครับแต่ก่อนไปถึงอุปกรณ์เสริมหรือชุดแต่ง เจ้าตัวของคนขับก่อนเนาะครับสำคัญหมวกเนาะหมวกนิรภัยอันนี้ผมมีหมวกนิรภัยขายหรือหมวกกันน็อกนะครับผมทั้งสีเขียวสีชมพูและสีดำจะเป็นสีเบจสีพื้นนี้เนาะดูมินิมอลแบบนี้เนาะนะครับตัวนี้อยู่ที่590 บาทนะครับแบบนี้เลยนะครับมีไซส์ L ไซส์ M นะครับ สำหรับคนที่ต้องการ full function ออกเดินทางริมถนนต้องการ safety หน่อยนะครับสนับเข่าสนับศอกเนาะนะครับ รวมถึงตรงถุงมือนะครับชุดนี้อยู่ที่289 บาทนะครับมี2ไซส์เหมือนกันนะครับไซส์ M กับไซส์ L นะครับ ส่วนของอุปกรณ์เสริมนะครับของตัวรถนะครับตัวนี้จะเป็น Sealup Q5 นะครับต้องบอกว่าส่วนใหญ่ Sealup เนี่ยเป็น รถสกูตเตอร์ที่มาพร้อมกับที่นั่งเกือบทั้งรุ่นทั้งหมดอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้แต่งมาให้ดูซึ่งส่วนใหญ่ก็สามารถใช้ร่วมกับ Sealup ได้ทั้งหมดอยู่แล้วนะครับผมจะเริ่มจากข้างหลังก่อนละกันเนาะอย่างตัวนี้เป็นตะกร้านะครับตะกร้าเป็นตะกร้า BX01 นะครับซึ่งตะกร้าตัวนี้ข้อดีคือมีกุญแจนะครับในการที่จะ ล็อกได้นะครับแล้วก็มี BL01 นะครับแล้วก็มี BS01 นะครับ BL จะเป็นตะกร้าเหล็ก ขนาดไซส์ใหญ่หน่อยนะครับ โอเคแล้วก็หากเป็น BS ก็ไซส์ลงเล็กมาอีกนิดนึงนะครับก็ไล่ระดับลงมา ตัว BX BL ราคา 990 BS อยู่ที่ 490 นะครับ บางทีเผื่อไปซื้อข้าวของขนมอะไรเงี้ยไปเซเว่นนี้ครับ เหลือเฟือนะครับไปนี้ได้เลยนะครับ มาไล่ลำต่อมานะครับอันนี้ สำหรับอันนี้เป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ตัวไม่ใหญ่มากนะครับสามารถซื้ออุปกรณ์เสริมตรงนี้นะครับเป็นการต่อเสริมจากเมนหลักจากเบาะตรงนี้นะครับตรงนี้อยู่ที่990 บาทนะครับสามารถเสริมต่อกับตัวหลักได้เลยนะครับค้ำกับตัวเบาะที่เหยียบนะครับนั่งคู่ไปได้เลยนะครับ กรณีที่เด็กประมาณ2-3 ขวบ 3-4 ขวบนี้ครับต้องการแบบโปรเทคปกป้องนิดนึงเนาะก็จะมีเป็นแบบนวมๆประมาณนี้นะครับ ก็ราคาที่ 990 เหมือนกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยเบาะเสริมสามารถเสริมเติมได้นะครับ ถอดได้ไหมก็ถอดได้นะครับจริงๆมันสามารถถอดทั้งเบาะหลักกับเบาะเสริมออกมาคู่กันได้เลยนะครับ ตัวต่อมานะอันนี้เป็นแผ่นยางรองพื้นกันน้ำกันฝุ่นกันละอองได้นะครับถ้าเป็น Sealup เองเนี่ยเขาจะมี fitting ที่มันพอดีกับตัวที่เขาผลิตมานะครับอย่างเช่น Q836 จะมีพอดี Q5 นะครับแบบนี้เลยนะครับ มาตรงนี้ต่อนะครับ ลูกค้าไปจอดเซเว่นหรือไปจอดตามร้านค้า ต้องการล็อกไว้ชั่วคราวนะครับมีสายล็อก2ตัวเจ้า Ninebot เอาเข้ามาใหม่เลยนะครับ ซึ่งเป็นชุดรหัส5ตัวนะครับตัวนี้ที่790 บาทนะครับสามารถเซ็ตรหัสเลขของตัวเองแล้วก็คล้องกับตรงคอก็ได้นะครับคล้องกับตรงเสาอะไรก็ได้นะครับก็สามารถซื้อมาติดตรงช่วงของแฮนด์ก็ได้หรือติดตรงช่วงของแกนเบาะตรงนี้ก็ได้นะครับ
Wow!
โอเคต่อมาก็จะเป็นตัวของกระจกข้างนะครับ กระจกข้างอันนี้สามารถเสริมได้นะครับก็เสริมมาทางร้านได้นะครับคู่ละ290 บาทนะครับก็สามารถที่จะมองเห็นกรณีที่ลูกค้าวิ่งออกถนนบ่อยๆมองเห็นข้างหลัง ก็ยังสามารถเสริมกระจก ข้างแบบนี้ได้เลยนะครับ โอเคมาส่วนด้านหน้าต่อนะครับก็กระเป๋านะครับเป็นกระเป๋าเมอร์ลิมนะครับมีไซส์ M กับไซส์ L หรือก็คือ2ลิตรกับ3ลิตรเนาะนะครับ ตัวนี้ที่โชว์ขึ้นมาให้อยู่ประมาณนี้อยู่ที่3ลิตรนะครับราคาอยู่ที่590นะครับถ้าเล็กลงมาหน่อยนะครับ2ลิตรอยู่ที่490 บาทนะครับเหมาะกับบางทีใส่พวกมือถือนะครับกระบอกน้ำอะไรเงี้ยครับเป็นเล็กน้อยซึ่ง มันก็กันน้ำด้วยนะครับ ตัวไฟนะครับ ไฟนี้เป็นไฟแต่งเสริมนะครับเป็นไฟ daytime นะครับที่มีวงแหวนสีน้ำเงินนะครับสีแดงก็มีนะครับแล้วก็แต่งคู่ขึ้นมานะครับเพราะว่าบางทีลูกค้าเนี่ย บอกว่าไฟที่ให้มาจากโรงงานไม่เพียงพออยากได้ไฟเพิ่มนะครับ ก็ แต่งมาได้แบบนี้เลยนะครับเอาจริงๆนอกจากให้ความสว่างแล้วก็ยังให้ความเท่ด้วยนะครับ ซึ่งมันก็จะมี การสามารถปรับในเรื่องของไฟ emergency อย่างนี้ครับกระพริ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 บอย่างเงี้ยได้เหมือนกันนะครับก็ สำหรับใครที่อยากจะเสริมนะครับเพิ่มเติมเนาะเพราะว่าตัวเนี้ยก็ ลง Sealup ได้เกือบทุกรุ่นนะครับแล้วก็ลงถึง5กลุ่ม PyTron 1 Python 1 Pro หรือพวก Python 2 เนี้ยครับ ก็สามารถเสริมได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีอีก item หนึ่งครับที่เป็นอุปกรณ์จำเป็นเหมือนกันเนาะคือตัวนี้ เป็นที่เติมลมนะครับ แต่ตัวนี้เป็นที่เติมลมไฟฟ้านะครับ เป็นของแบรนด์ Ninebot นะครับ ก็จริงๆตัวนี้สะดวกดีนะครับ เป็นทั้ง power bank ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นที่เติมลมด้วยนะครับนอกจากเติมลมสกูตเตอร์ไฟฟ้าแล้วยังเติมลมตัวของล้อรถยนต์ได้เหมือนกันนะครับอันนี้นะครับอยู่ที่ 1,890 บาท ทางร้านก็มีจำหน่ายมานะครับ มาล็อตหนึ่งแล้ว แล้วก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับใครที่เป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้าที่เป็นสายเติมลมนะครับอยากแนะนำตัวนี้เลยใช้งานง่ายมากๆนะครับ อีกตัวที่อยากจะแนะนำนะครับ เป็นอุปกรณ์เพิ่มเติมสำหรับสายเดินทางที่อยากเอาสกูตเตอร์ไฟฟ้าด้วยนะครับ แบบนี้เลยครับ อันนี้จะเป็นลักษณะกระเป๋าผ้าร่มใบใหญ่นะครับ แบบนี้เลยนะครับ อย่างกลุ่ม Sealup เนี่ย เรามีรองรับทุกรุ่นนะครับ ที่ใส่แบบนี้ได้นะครับ แล้วก็รวมถึงพวกกลุ่ม Python 1 Python 2 นะครับ ก็สามารถใส่พวกนี้ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้อยู่ที่ 490 บาทนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อเพิ่มได้นะครับ กันน้ำได้กันละอองน้ำได้นะครับเผื่อลูกค้าเดินทาง เอาติดไว้หลังรถเอาสกูตเตอร์ใส่เข้าไปก็เป็น section หนึ่งนะครับ ไว้สำหรับในกรณีที่ลูกค้าเคลื่อนย้ายได้นะครับ ก็แนะนำไว้อีกตัวนึงนะเพราะฉะนั้นเนี่ย คลิปนี้เนี่ยก็จะแต่งขึ้นมาให้ดูเป็นแนวทางเนาะกรณีที่ลูกค้าซื้อไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ Sealup ก็ตามหรือ อุปกรณ์บางตัวที่ใช้ร่วมกับ อย่างเช่นของตัว Python เองอย่างสายล็อกเนี่ยลูกค้าถามบ่อยนะครับว่ามีสายล็อกไหมบางทีเดินทางไปจะไปล็อกกับอะไรเงี้ยครับกับตัวเสาตัวอะไรเงี้ยครับ ก็จะเป็นแนวทางให้กับลูกค้าได้เห็นชัดเจนครับว่า เติมอะไรได้บ้างแต่งอะไรได้บ้าง แล้วก็อุปกรณ์ที่เสริมอย่างเช่นหมวกนิรภัยสนับอะไรเงี้ยครับทางร้านก็มีจำหน่ายเหมือนกันนะครับ สนใจตัวไหนก็ ทักมาได้เลยนะครับ โอเคเราเจอกัน